มื้อนี้ก็สิมาเก็บเห็ดคือเก่าติจ้า พ้อดอกน้อยไว้เมื่อวานนี้เอาบ่ได้ สิพามาเบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใดจ้ะ หรือมีคนมาเก็บเอาไปเบิดแล้ว นี่จ้าดอกน้อยไหม พ้อเมื่อวานนี้สิปกไว้ไหมจ้า เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใดเนาะจ้าเนาะ รอดรอด หมุน โอ้ยใหญ่เติบแล้วจ้า เอาบ่ เอาบ่จ้า นี่นะจ้า นี่นะ อืมมืดแท้ว่ะ รอด นี่นะจ้า นี่ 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 หมดกระดอกกระเดียเนาะ จ้า ได้เติบแล้วจ้านี่ เอาได้บ่จ้านี่ เอาเนาะจ้าเนาะ เอาโลดเนาะ นี่ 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 นี่นะจ้า นี่ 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 หนึ่งดอก สองดอก เอาบ่ได้ดอกจ้า ดอกน้อยอยู่ มาเบิ่ง มาเบิ่งตัวนี้จ้า ดอกนี้ใหญ่เติบไปด้วยจ้านี่ ใหญ่เติบไปด้วยจ้า ที่เบิ่งไว้เมื่อวานนี่ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เอาโลดเนาะ เอาโลดเนาะ เอาหักจ่อย โอ้ จ้ะ นี่ ว่ามาอัปเดต โอ้ย หักจ่อย รอด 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 รอดอุ้มไหม มีบ่เนาะ นี่จ้า นี่ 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 เก็บอีกเนาะจ้าเนาะ มันเกิดรอบใหม่ไหมจ้า มันเกิดรอบใหม่ หามันอีกกันนะ มันมี มันใหญ่เติบเลยเด้อจ้านี่ โอ้ย มีดอกนึงจ้า ดอกนี้ก็ใหญ่เติบเลยเด้อจ้านี่ เฒ่าแล้วบ่ดอกนี่ เฒ่าแล้ว เอาได้อยู่ ได้อยู่จ้านี่ ได้อยู่ หาเบิ่งอีกกันนะจ้า มืดมืดมาแต่เช้า มาแต่เช้าเพื่อชวนพี่น้องเบิ่งดอกเห็ด นี่จ้ะ ลอดกลับขึ้นไปอีกจ้ะ ดอกน้อยมันเอาบ่ได้จ้ะ รอดรอดรอด ดอกน้อยมัน มันเอาบ่ได้นะจ้ะมันน้อยอยู่ เอาไว้นี่ละ ไปหาใหม่ รอดรอด รอดไปเบิ่งอีกเลย พี่น้องมันรอดอุ้ม รอดอุ้มนำกัน ไปนำกัน เมื่อย มืดเด้พี่น้อง มาแต่เช้า เลยมืด อยากมาหาเบิ่งเห็ด ดอกน้อย สิมีเท่านั้นล่ะพี่น้อง โอ้ เมื่อยเสียงเศร้า บ่มีอีกพี่น้อง รอดรอด รอดหา ลำบากแท้ๆแต่ว่ามักไว้พี่น้อง เป็น มักไหมพี่น้องมัก มักเก็บมักหามักเอา เป็นว่าพาไปเบิ่ง บ่มีก็สิเมีย น้ำปักหัวแล้วจ้า ดอกน้อยมันเกิดใหม่มันก็ส่ำนี้ล่ะจ้า รอดโลด รอดรอด รอดอุ้มมาจ้า รอดมา ดอกเห็ดคือบ่มีดอก โอ้ยดอกนึงจ้านี่ นี่ มันตั้งอยู่กลางเดินนี่คนบ่คนบ่ทันมาคนบ่เห็น นี่จ้ะ เอ้ย ได้แล้ว อีกมาเนาะก็เหมือดแท้ เหมือนเขามาพัก จ้ะ แกงได้ แกงได้เด้อจ้านี่แกงได้ หอมปลาใหม่แล้วเด้อจ้านี่ มีบ่ แต่เก่าเกิดหลายหลายแถวนี่ <coughs> ว่ามีบ่ <coughs> มีบ่เนาะนี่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 ดอกนึงจ้า ย่างไปย่างมาพ้อดอก นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง มาเก็บเห็ดเด้อจ้ามาเก็บนำกัน เข้าป่ามา หาเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยจ้า หาไปเรื่อยๆเลยจ้า มันสิมีเห็ดบ่ แต่เก่ามันก็เกิดนำหมู่นี้ล่ะจ้ากากซากอยู่ บัดนี้คือบ่มี ไปหาไสจั่งสิได้ ว่ามันหาคักแล้วเดะนี่ คนก็หลาย นี่จ้าดอกหนึ่ง นี่นี่ นี่ นี่นี่จ้าดอกน้อยมันก็มีน่ะ มามาเก็บนำกันเลยจ้า ดอกน้อยมันเอาไว้ ดอกน้อยมันจ้ะ ดอกไว้คือเก่า ดอกงามงามเด้อสวยจ้านี่ สวย ดอกไว้ดอกน้อยมัน หาเบิ่งอีกกันนะจ้าหามันมีหมู่ หามีหมู่ หาหมู่มันเอิ้นหา เป็นอาชีพเลยล่ะจ้าเก็บเห็ดนี่ บ่มีหมู่ซ้ำ มาจ้า มามาอีกอุ้มหนึ่งแล้ว อีกอุ้มหนึ่งแล้ว มาหาจ้า มีบ่ อู้ยนี่จ้า โอ้ย นี่จ้านี่ นี่ดอกงามๆเลยจ้า ว้าย โอ้ย โอ้ยนี่จ้านี่ อยากมืดเด้อจ้ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกนี่ล่ะ หาเบิ่งอีกกันนะจ้า หาเบิ่งอีกกันนะ โอ้ยนี่ดอกนี้จ้านี่ นี่ นี่ดอกนึง ว้าย อุ้ย อืมจ้ะ เอ้ย กิ้งกือกินมันเนี่ยจ้ะ มันเป็นคู่ ไม่ออกไหมมันเป็นคู่ อู้ยดอกสวยๆมาจ้านี่ โอ้ย กิ้งกือมาแหนกิน กิ้งกือแหนกิน ดอกวิ่งเบิด หาต่อจ้า หาต่อได้จ้ามีอีกบ่ เป็นมืดมืดเด้อจ้ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนสิตก สิทันฮอดบ้านบ่ฝนสิตกหำ ก็สิมีเท่านั้นล่ะจ้า ดอกเห็ด ดอกสวยๆงามๆ ป่านี่ เป็นป่าเห็ดออกกับป่าคนมันป่าเดียวกันเด้อจ้านี่ เห็ดก็ออกดี มันก็หลาย นี่ดอกนึงจ้า นี่ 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 มาจ้ามาเก็บเห็ดนำกัน หาดิจ้านี่ หาไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆ นี่ บ่มีหมู่มีดอกเดียว หาอีกเบิ่งอีกจ้าหามันมีคู่ เที่ยวจนแปลนแม่จ้านี่ อืมบ่มีคู่จ้อย คู่บ่มีจ้อย เพิ่นบ่มีคู่จ้อยจ้า นี่จ้า นี่ ออก ออกมาแล้วเด้อจ้านี่ นี่ นี่ ป่ามันสิเป็นลักษณะนี้แหละจ้านี่ ออกมาแล้วมีทั้งคนมีทั้งมันมีทั้งเห็ด อยู่ในหม่องเดียวกันจ้า นี่เพิ่นมาเก็บเห็ดคือกัน มาเก็บเห็ดที่กัน นี่รถเพิ่น นี่เขามาเก็บเห็ดสวยมากจักหน่อยนี่กับพวกคนมันมาแล้วจ้า นี่แหละจ้า ป่ามันสิเป็นลักษณะนี้แหละจ้านี่ นี่ นี่มื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้านี่ นี่ นี่มื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้า มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้านี่มื้อนี้ ก็ได้ส่ำเท่านี้ล่ะนี่ นี่ ได้แกงหนึ่ง มีทั้งดอกเฒ่าดอกหนุ่ม ป่ามันสิเป็นป่าที่หาคนหากิน หาเก็บเห็ด สิกลับบ้านแล้วเด้อจ้าบ้านนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า กลับบ้านแล้วจ้าสวัสดีค่ะ